เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิควิธีการยิงแบบใช้ข้างเท้าด้านในหรือ instep ซึ่งก็เป็นเทคนิคที่หลายๆคนถามมาว่าเป็นเทคนิคเดียวกับนะครับโดยใช้ข้างเท้าด้านในแป แบบแรงๆนะครับแล้วให้บอลมันเหินแล้วก็พุ่งลง เสียบอาจจะเป็นลูก dead ball ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นลูก topspin ก็ได้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าการฝึกพื้นฐานฝึกไงบ้างครับไปดูกันเลยครับ สำหรับพื้นฐานนะครับก็คือเราจะใช้ การฝึกแปบอลก่อนนะครับให้ให้เราคุ้นเคยกับการเปิดหน้าเท้ากว้างๆอย่างนี้ก่อนนะครับ ซึ่งบริเวณที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น บริเวณตรงตรงนี้นะครับ นี่ครับ ทั้งแถบเลยตรงนี้ครับ ที่จะใช้ครับ แปเข้าไปนะครับ ตั้งเท้าอย่างนี้นะครับเวลาตั้งเท้าเราก็จะตั้งเท้าแบบ ให้ขนานกับลูกบอลอย่างนี้นะครับแล้วก็แปนะครับไม่เอนหลังไปนะครับพยายามก้มตัวโน้มต่ำเพื่อที่เราจะแปบอลได้แรงขึ้นนะครับถ้าเราเอนหลังแปเนี่ยแปไงมันก็ไม่แรงนะครับ ซึ่งต้องโน้มตัวไปข้างหน้าพยายามวางเท้าอย่าให้อยู่ข้างหลังบอลครับ ให้อยู่ขนานบอลนี่ครับถ้าเราไปขนานปุ๊บเราต้องเอนหลังเลยนะครับอันนี้คือหลักในการวางเท้านะครับ แปเข้าไปมันจะได้แรงๆนะครับ ซึ่งพอเราแปบอลเขาอาจจะเข้าหากำแพงหรือเข้าหาเพื่อนๆนี้ครับ จนคุ้นเคยนะครับเปิดหน้าเท้าทั้งซ้ายทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาเนี่ย เราก็ลองฝึกยิงโดยแปดูครับมันก็จะแปแรงขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้คือพื้นฐาน